วันนี้ไปตัดหน่อไม้ครับ ฝนตกแรงๆแต่ไม่ค่อยมีหน่อไม้ มีก็ขึ้นน้อยนะครับ ไม่ได้ตัดเองแต่มีคนตัดให้เนาะ ขนาดฝนท่วมไปแล้วนะครับเนี่ย หน่อไม้พันธุ์นี้กินง่ายครับ ปลูกง่าย กินง่าย บางคนก็เรียกไผ่บงหวานมั่ง ไผ่ตรงอินโดมั่งครับ ตรงสีทองมั่งครับ ถ้าเจอขนาดนี้เราจะไม่ตัดนะครับ ขนาดนี้ก็เหมือนกันเราก็จะไม่ตัด ปล่อยให้สูงมันจะได้เยอะได้เยอะหน่อยครับ นี่ยังเล็กอยู่ แค่หน่อไหมหน่อเล็กๆแต่ถ้าเกิดเป็นทางอีสานก็ขุดกิน ขุดเลยครับ ขุดใต้ดิน เออ พอดีฝนตก มันพากิ่งไม้มาไว้เยอะเลยครับเนี่ย กิ่ง แต่ว่าบางที่ก็ทำให้โล่งมาก่อนผมซันกิ่งไว้ในนี้นะครับ โล่งไปเลย ที่นี้มีความหมายนะครับ โล่งและร่ม ช่วง ช่วงด้านนี้ เวลาบ่ายก็จะร่มครับ ช่วงทางนี้ เวลาเช้าก็จะร่มครับ การ ปลูกไผ่นี่นะครับ ตอนที่ผมปลูกผมคิดว่า เราก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกินนะครับก็เลยปลูกไผ่ไว้ขายมั่งกินมั่งนะครับเวลา ไม่มีอะไรกินก็ ตำน้ำพริก เอาหน่อไม้ไปต้ม ก็ได้กินแล้วครับ มันก็ปลูกมาหลายสิบกอ ช่วงนี้ก็สิบหกกอนะครับสิบหกกอ ผมก็ไปปลูกด้านนู้นอีกประมาณ นู่นนะครับที่เห็นนะครับ ที่เห็นสองกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ อันอันกอกลุ่มสองนี้ก็ปลูกไว้ กันน้ำครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นทราย เห็นไหมครับแล้วอีต๊อกอีตักวิ่งครับ วิ่งไปตัดหน่อไม้ให้นะครับ ก็เป็นสิบกอเหมือนกันนะครับผมปลูกไว้เยอะ แต่หน้าแล้งก็ไม่ได้กินเลยครับ แต่บางทีหน้าฝนก็ ต้องบังคับเพราะบอกว่าเออกลุ่มสองเนี่ยตัดกินไปเลย กลุ่มหนึ่งเก็บไว้ให้ผมนะครับ นะครับกลุ่มหนึ่งก็เก็บไว้ให้ผมนะครับ พอกลุ่มสองเนี่ยก็บอกว่าตัดปลูกไว้เพื่อบัง ทรายบังน้ำนะครับ บอกให้เขาตัดกินไป เขาจะได้ไม่ต้องลักขโมยเราครับไม่งั้นก็ ไอ้กลุ่มหนึ่งนะครับ เขา จะลักขโมยประจำ ผมเห็นผมก็เฉยๆนะครับ ก็ปล่อยๆแบ่งเขากินกันไปบ้าง เรามีเยอะละ คือหน่อไม้นะครับไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง เราก็มีพอสมควรแล้วก็แบ่งไปจน ทุกวันนี้ก็ไม่หายครับก็มีใครอยากกินก็ตัดไป ที่ตรงนี้แล้วก็ตัดไปขายทีบางทีก็ ช่วงหน้ามันแท้ๆก็ร้อยโลแล้วครับ สามสี่วันห้าวันก็ร้อยโล ผมก็ดองไว้มั่ง เก็บ ดองเก็บไว้กินบ้างขายบ้างต้มขายบ้าง ส่งหน่อสดบ้างครับ วันนี้เราคงจะไปต้มอย่างเดียวครับมีน้อย ธรรมดาตัดได้หกเจ็ดสิบแปดสิบโลร้อยโล ก็มันไม่มีครับ ก็เลยเอาไปต้มไว้ใส่ตู้เย็นไว้ขายเอง ธรรมดาจะส่งเข้าทีสิบห้าโลยี่สิบสามสิบโลครับ แต่วันนี้ก็ ต้มไม่กินเอง แนวนี้ตัดไว้ก็ยังไม่ได้จุดเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ คลิป พื้นที่โล่ง คลิปตัดหน่อไม้ครับ ก็จะใช้มีดแบบนี้นะครับ มีดขอแบบนี้นะครับ มีดขอแบบนี้ ครับ มีดขอแบบนี้ไว้กระชากครับ ครับโล่งๆอย่างนี้ผมคิดไว้ว่า สักวันหนึ่ง ถ้าได้มาปลูก ปลูกบ้าน คือให้เขาดันทรายตรงนี้นะครับ ถ้ามาปลูกเพิงปลูกที่พักอยู่นะครับ ก็จะ ไว้พัก ไว้ที่ทำเปนอนมั่งอะไรมั่งครับ เพราะแถวนี้มีเสียงนกเสียง มีผึ้งวีผึ้งอะไรมาเกาะอยู่ครับ ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ